หน่วยฤดูหนาว Weather เรื่องโรคที่มากับฤดูหนาว ห้องเรียนครูจ๋า ชั้นอนุบาลปีที่สามทับสี่
สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้เช้าวันพฤหัสบดีแล้วนะคะเรายังอยู่หน่วยฤดูหนาวนะคะสำหรับวันนี้ ตอนเช้าที่บ้านอากาศเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ เริ่มหนาวแล้วนะคะมีลมแรงนะคะ ในวันพฤหัสนี้ก่อนที่จะเรียนกับคุณครูหมิวและครูอาร์ตครูจ๋าจะถามว่าเด็กๆจำได้ไหมว่าวันจันทร์อังคารวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย คุณครูประยูนกับคุณครูพี่นักศึกษาเนี่ยสอนอะไรเด็กๆไปบ้าง ยังมีใครจำได้ไหมว่า โรคที่มากับฤดูหนาวเนี่ยคุณครูประยูนน่ะได้บอกแล้ว จำได้ไหมคะเมื่อวานนี้ จำไม่ได้ บางคนบอกว่าเป็นปอด โรคปอดอักเสบโรคอีสุกอีใสโรคไข้หวัดใหญ่โรคหัดนะคะวันนี้ครูจ๋าจะมาให้เกร็ดความรู้กับเด็กๆเกี่ยวกับโรคที่มากับฤดูหนาวในประเทศไทยนะคะ สี่โรค ที่เป็นอันตราย ต่อเด็กๆนะคะในช่วงฤดูหนาวนะคะ โรคที่หนึ่ง โรคที่หนึ่งได้แก่อะไรนะ โรคหัดนะคะเด็กๆโรคที่สอง โรคปอดอักเสบค่ะเด็กๆโรคที่สาม โรคอะไรคะ โรคไข้หวัดใหญ่ โรคที่สี่ โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆโรคติดต่อสี่โรคสามภัยที่มาในฤดูหนาว ในประเทศไทยของเรา มีโรคอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆยังจำได้นะคะเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมท้ายบทเรียนกันก่อนที่เราจะไปพบกับคุณครูหมิวครูอาร์ตนะคะสี่โรคที่ครูจ๋าได้บอกเด็กๆที่มากับภัยในฤดูหนาว ได้แก่โรคอะไรบ้างคะเด็กๆ บอกครูจ๋ามากี่ข้อนะคะสี่ข้อค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยนะคะ อย่าลืมอัดคลิปมาส่งคุณครูด้วยนะคะวันนี้วันพฤหัสบดีวันที่สี่ของสัปดาห์แล้วนะคะ เดี๋ยวพบกับ ครูจ๋า ใหม่ในคลิปหน้านะคะ